ไปนะครับ30 บาทนะครับโอ้โหเต็มช่องครับ60 บาทครับ combo 2ครับ combo 3ครับมาแล้วครับพี่น้องมาแล้วครับมาแล้วครับมาแล้วครับ combo 4นะครับได้ free spin แล้วครับพี่น้องครับ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้ทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่ได้แนะนำให้เล่นตามแต่อย่างใดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับวันนี้มาพบกับ Slot Thailand นะครับแล้วก็ slotdark นะครับ วันนี้มาอยู่ในเกมโรม่านะครับวันนี้ผมก็ จะมาใช้สูตรนะครับ ลงท้ายด้วยเลข5นะครับก็มี2ตัวเลยนะครับก็45กับ75บาทนะครับ ก็จะตั้งเทอร์โบแล้วก็ให้มันไป10ทีนะครับ มาดูกันนะครับว่าจะได้ผลหรือเปล่านะครับมา ก็ก่อนดูคลิปนะครับขอคนละ1ไลค์นะครับ ขอบคุณทุกคนมากนะครับที่กดติดตามนะครับ โอ้โหมา combo 3นะครับโอ้โหก็ยังไม่ได้นะครับผม นี่ครับกดไปนะครับโอ้โห เอาแล้ว combo 1มาแล้วโอ้โหช่องแรก ใจร้ายจังมา โอ้โหมาครับ มงกุฎนะครับ45 บาทนะครับ ไม่รู้ว่าสิ้นเดือนนี้จะถึง100,000หรือเปล่านะครับ ก็ตอนนี้ก็มี30,000กว่านะครับ คงไม่ทันนะครับวันนี้ก็วันที่28แล้วนะครับ มาครับไปเทอร์โบต่อนะครับตอนนี้ก็ปรับเป็น75 บาทนะครับ เอาโหมาครับ combo 1นะครับมาครับเต็มแถวนะครับ500 บาทเลยนะครับผมโอ้โหสุดจัดนะครับ575เลยนะครับ ได้กำไรไปตั้ง500นะครับ ก็เทคนิคนี้ก็เดี๋ยว รอท้ายคลิปนะครับว่าจะได้ผลหรือเปล่านะครับก็ถ้าได้ผลนะครับก็แนะนำให้ทุกคนไปเล่นตามนะถ้าไม่ได้ผลก็ไม่ต้องเล่นตามนะครับ ก็จะมาศึกษาให้ดูเลยนะครับ โอ้โหมาครับเต็มแบบนี้ครับโอ้โหมาครับ combo 3นะครับโอ้โหองุ่นช่องแรกไม่ตกลงมานะครับ อีกนิดเดียวนะครับเมื่อกี้นะ โอ้โห combo 1มาเรียบร้อยนะครับ องุ่นลูกองุ่นโอ้โห ยังดีนะครับยังดีนะครับ เกือบไหมล่ะเกือบได้ free spin นะครับ ไปดีครับ combo 1นะครับ นี่ครับโอ้โห นี่ครับ นี่ครับไปดีครับโอ้โห ได้แจกันนะครับเมื่อกี้ ตอนนี้ก็ผ่านไป2 นาทีครึ่งแล้วนะครับมาครับ โอ้มาไทยๆนี่ก็ค่อนข้างดีนะครับ อ้าว ค้างนิดหน่อยนะครับเดี๋ยวรอแป๊บนะครับ กดให้รอบสุดท้ายนะครับรอบนี้นะครับ อ๋อครับ ก็ปรับเป็น 45 เหมือนเดิมนะครับ อยากให้ผมลองเกมตัวไหนก็คอมเมนต์มาได้นะครับ ผมจะรีวิวให้ดูนะครับ โอ้โห รู้สึกกระด้างนะครับ เวลาเล่นตอนนี้ของผมก็ ตอนนี้ก็อยู่ที่ 4 โมงเย็นนะครับ ก็จะลงคลิป ให้ไวๆนะครับ จะลงคลิปให้ดูนะครับคืนนี้นะครับ มาครับ โชเดะนะครับ 30 โอ้รู้สึกว่าค้างนิดหน่อยครับ ที่ค้างนี้นะครับ ก็คนเล่นเยอะนะครับ ก็เลยรู้สึกหน่วงๆนะครับ ก็ปกตินะครับ ก็นี่ครับไปดีครับคอมโบ1นะครับ โอ้โห มาครับ 45 บาท ก็ยังไม่ได้เข้า free spin นะครับ ขอไม่เข้า ถ้าไม่เข้านะครับ ก็ขอได้กำไรนิดๆก็จะพักแล้วนะครับ ก็เล่นต่อกัน ต่อไปก่อนนะครับ โอ้โห แถวยาวนะครับ แถวยาว 90 บาทนะครับ ฟันมาครับ นี่ครับ ไปดิครับ แจกันนะครับ แจกันมาบ่อยนะครับ รอบนี้แจกันมาบ่อยนะครับ ไปนะครับ 30 บาทนะครับ โอ้โห เต็มช่องครับ 60 บาทนะครับ คอมโบ2ครับ เอา คอมโบ3นะครับ มาแล้วครับพี่น้อง มาแล้วครับ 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 คอมโบ4นะครับ ได้ free spin แล้วครับพี่น้องครับ free spin แล้วครับ เอาโหมา 4 ครั้งครับ จะเป็นไงครับ ครั้งแรก ครั้งแรก ครั้งแรกก็ไม่เข้านะ ครั้ง2 ครั้งที่3 ครั้งที่3โชเดะไปนะครับ แจมๆนะครับ แจมๆ มาโอ้ย ไม่ได้นะ นึกว่าแตกนะครับ ก็ภาพค้างนะครับ 165 บาทนะ ก็โอเคนะครับ ก็ กำไรนะครับ ก็กำไรอยู่นะครับ มาครับ ก็จะ 10 ทีสุดท้ายนะครับ ก็ มาดูนะครับ ว่าผลลัพธ์จะเป็นยังไงนะครับ สามารถนำไปต่อยอดได้หรือเปล่านะครับ รอจบคลิปท้ายคลิปเลยนะครับ ก็ผมก็จะบอกนะครับ แล้วก็ดูยอดเงินของผมด้วยนะครับ ก็ตอนนี้ก็มี 31,400 นะครับ ก็มานะครับ ก็มา 31,000 นะครับ ก็กำไร 400 กว่านะครับ กำไร1,000 2,000ก็โอเคแล้วนะครับ ก็แนะนำเลยนะครับ นี่ครับไปที่600นะครับ นี่แหละครับกำไรของเรานะครับ กำไรของเรานะครับ เน้นๆนะครับ โอเคแล้วนะครับ โอเคแล้วนะครับ ตกมาอีกนะครับ แตกไปอีกครับ150บาทนะครับ โอ้โห คุ้มนะครับ เกมนี้คุ้มนะครับ เหลืออีก3รอบสุดท้ายนะครับ โอ้โห โบนัสนะครับ โอ้โห ช่องแรกไม่มานะครับ พลาดไปอย่างแรงนะครับ ก็กำไรนะครับ สูตรนี้ใช้ได้นะครับ ก็สูตรลงท้ายด้วยเลข5นะครับ ก็ยังไงก็เอาไปใช้กันครับ ก็ฝากกันติดตามด้วยนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับผม